สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านปฏิทินกันต่อเลยนะคะ เรามาเริ่มที่ส่วนประกอบของปฏิทินกันเลยนะคะนักเรียนมาดูเลยนะคะ ส่วนประกอบแรกก็คือลำดับที่ของเดือนนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้คือลำดับที่ของเดือนค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเดือนนะคะ ก็จะมีทั้งชื่อภาษาไทยแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคศค่ะ คศก็คือคริสตศักราชนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพศค่ะ พศก็คือพุทธศักราชนะคะ ปีพศนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นวันนะคะ ใน1สัปดาห์ ก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นวันที่นะคะ 7.2 การอ่านปฏิทิน ข้อ 1 จากปฏิทินเติมคำตอบเรามาดูปฏิทินนะคะ แล้วใช้ตอบคำถามกันเลยนะคะ ข้อ 1 ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินของเดือนอะไร นักเรียนสังเกตนะคะ อยู่บนหัวปฏิทินค่ะ เดือนอะไรคะนักเรียน เก่งมากนะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 เดือนนี้มีกี่วัน นักเรียนไปดูวันสุดท้ายนะคะ ก็คือวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 31 นะคะ แสดงว่ามี 31 วันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 ค่ะ วันที่ 10 ตรงกับวันสำคัญอะไร นักเรียนไปดูนะคะ วันที่ 10 ค่ะ มีความสำคัญอย่างไรคะ หลายคนตอบได้นะคะ ก็คือเป็นวันรัฐธรรมนูญค่ะ ข้อ 4 เดือนนี้มีวันพุธทั้งหมดกี่วัน ตรงกับวันที่เท่าไรบ้าง ข้อนี้มี2คำถามนะคะนักเรียน คำถามแรก เดือนนี้มีวันพุธทั้งหมดกี่วัน นักเรียนไปดูช่องวันพุธนะคะ มีกี่วันคะ เก่งมากนะคะ มี4วันค่ะ ต่อไปนะคะ คำถามที่2ค่ะ ตรงกับวันที่เท่าไรบ้าง นักเรียนไปช่วยกันดูนะคะ มีวันที่เท่าไรบ้างคะ ตรงกับวันที่ 4 วันที่ 11 วันที่ 18 และวันที่ 25 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ วันเสาร์แรกของเดือนตรงกับวันที่เท่าไร นักเรียนไปดูช่องวันเสาร์นะคะ เห็นวันไหมคะ วันเสาร์ ตรงกับวันที่เท่าไรคะ วันที่ 7 นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 6 ค่ะ วันที่ 2 มกราคม 2563 ตรงกับวันอะไร นักเรียนไปดูปฏิทินนะคะ เดือนที่เขากำหนดมาให้นี้คือเดือนธันวาคม พศ 2562 แต่ในโจทย์เขาถามว่าเป็นพศ 2563 เพราะฉะนั้นเราต้องนับต่อไปอีกกี่วันคะนักเรียน อีก 2 วันใช่ไหมคะ นักเรียนก็นับต่อเลยค่ะ วันที่ 31 คือวันอังคารใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะไปเริ่มเดือนมกราคมค่ะ วันที่ 1 ก็คือวันพุธ วันที่ 2 ก็จะเป็นวันอะไรคะนักเรียน เก่งมากนะคะ เป็นวันพฤหัสบดีค่ะ ข้อ 2 สร้างปฏิทิน 1 เดือนต่อจากเดือนที่กำหนดให้ เรามาดูเดือนที่กำหนดให้นะคะ ก็คือเดือนพฤษภาคม 2562 เดือนถัดมาก็คือเดือนอะไรคะ เดือนมิถุนายนค่ะ 2562 เรามาดูวันที่เดือนพฤษภาคมก่อนนะคะ วันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมตรงกับวันอะไรคะนักเรียน วันศุกร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันที่ 1 ของเดือนมิถุนายนจะต้องตรงกับวันอะไรเอ่ย วันเสาร์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่วันที่ 1 ลงไปเลย เดือนมิถุนายนจะมีวันทั้งหมดกี่วันคะ 30 วันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติมตัวเลขลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 นักเรียนเติมไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่เท่าไหร่คะนักเรียน เติมไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงวันที่ 30 นะคะ นักเรียนเติมเสร็จหรือยังคะ ให้ถึงวันที่ 30 นะคะ คุณครูเติมเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ปฏิทินเดือนมิถุนายนนะคะ ข้อ 3 ใช้ปฏิทินปีปัจจุบันสำรวจว่าวันสำคัญต่างๆที่กำหนดให้ตรงกับวัน วันที่และเดือนอะไร นักเรียนมาดูข้อแรกนะคะ วันขึ้นปีใหม่ นักเรียนทราบไหมคะว่าวันขึ้นปีใหม่อยู่ในเดือนอะไร เราเปิดปฏิทินของเราดูเลยนะคะ ช่วยกันหานะคะ หลายคนเจอแล้วนะคะ วันขึ้นปีใหม่อยู่ในเดือนมกราคมนะคะ นักเรียนดูเดือนมกราคมนะคะ มันจะบอกเลยความสำคัญของแต่ละวันเห็นไหมคะ วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันอะไรคะนักเรียน วันศุกร์นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 1นะคะ ชื่อเดือนค่ะ เดือนอะไรคะ ก็เดือนมกราคมนะคะ ข้อถัดมานะคะ วันเด็กแห่งชาติค่ะนักเรียนเปิดปฏิทินของตัวเองดูเลยนะคะ ว่าวันเด็กแห่งชาติอยู่ในเดือนอะไร เจอกันหรือยังคะนักเรียน ใครเจอแล้วบอกเพื่อนๆเลยนะคะ อยู่ในเดือนมกราคมค่ะ นักเรียนดูสิคะ มีวันเด็กไหมคะ เจอไหมเอ่ย เจอใช่ไหมคะอ้าวเจอแล้วตรงกับวันอะไรคะนักเรียน วันเสาร์ค่ะ เก่งมาก วันที่เท่าไหร่คะ วันที่9นะคะ ชื่อเดือนค่ะ เดือนอะไรคะ เดือนมกราคมนะคะ ข้อถัดมานะคะ วันปิยมหาราชนักเรียนลองเปิดปฏิทินตัวเองดูสิคะว่าวันปิยมหาราชอยู่ในเดือนอะไร ลองค้นหาดูสิคะ เจอไหมคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็เจอแล้วนะคะ วันปิยมหาราชอยู่ในเดือนตุลาคมค่ะ เจอไหมคะ ดูความสำคัญของวันค่ะ วันอะไรคะ วันเสาร์ค่ะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันที่23ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ชื่อเดือนค่ะ เดือนอะไรคะ เก่งมากนะคะ เดือนตุลาคมค่ะ ข้อถัดมานะคะ วันแรงงานค่ะนักเรียนลองค้นหาในปฏิทินตัวเองนะคะว่าวันแรงงานอยู่ในเดือนอะไร เจอกันหรือยังคะ คุณครูเจอแล้วนะคะ วันแรงงานอยู่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ นักเรียนดูความสำคัญสิคะ มันตรงกับวันอะไรคะ เก่งมากนะคะ วันเสาร์ค่ะ วันที่เท่าไหร่คะ วันที่1ใช่ไหมคะ ชื่อเดือนค่ะ เดือนอะไรคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ วันถัดมานะคะก็คือวันรัฐธรรมนูญค่ะนักเรียนเปิดดูปฏิทินสิคะว่าวันรัฐธรรมนูญอยู่ในเดือนอะไร เจอกันหรือยังคะ คุณครูเจอแล้วนะคะ วันรัฐธรรมนูญอยู่ในเดือนธันวาคมค่ะ ดูความสำคัญนะคะ วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันอะไรคะนักเรียน ตรงกับวันศุกร์นะคะ วันที่เท่าไหร่คะ วันที่10นะคะ ชื่อเดือนค่ะ เดือนอะไรคะ เดือนธันวาคมนะคะ เก่งมากค่ะ ข้อถัดมานะคะวันสงกรานต์ นักเรียนเปิดปฏิทินดูเลยนะคะว่าวันสงกรานต์อยู่ในเดือนอะไร เจอกันหรือยังคะ เจอแล้วนะคะวันสงกรานต์อยู่ในเดือนเมษายนค่ะนักเรียนดูสิคะวันสงกรานต์ มีกี่วันคะ มี3วันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันอะไรคะนักเรียน ก็คือเริ่มตั้งแต่วันอังคารวันพุธและวันพฤหัสบดีนะคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะนักเรียน ตรงกับวันที่13 14และ15นะคะ ต่อมาค่ะชื่อเดือนค่ะเดือนอะไรคะ เดือนเมษายนนะคะ ข้อถัดมานะคะวันวิสาขบูชา นักเรียนเปิดปฏิทินดูนะคะว่าวันวิสาขบูชาอยู่ในเดือนอะไร เจอกันหรือยังคะ คุณครูเจอแล้วนะคะวันวิสาขบูชาอยู่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ตรงกับวันอะไรคะนักเรียน วันพุธนะคะ วันที่ค่ะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันที่26นะคะชื่อเดือนค่ะ เก่งมากนะคะเดือนพฤษภาคมค่ะ ข้อถัดมานะคะวันพืชมงคลค่ะนักเรียนลองเปิดปฏิทินดูนะคะว่าอยู่ในเดือนอะไร เจอกันหรือยังคะ คุณครูเจอแล้วนะคะอยู่ในเดือนพฤษภาคมอีกแล้วค่ะ ดูความสำคัญนะคะตรงกับวันอะไรคะ เก่งมากนะคะวันจันทร์ค่ะวันที่เท่าไหร่คะ วันที่10นะคะชื่อเดือนค่ะเดือนอะไรคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ ข้อถัดมานะคะวันลอยกระทงค่ะ ช่วยกันเปิดนะคะวันลอยกระทงอยู่ในเดือนอะไรคะ เจอกันหรือยังคะคุณครูเจอแล้วนะคะอยู่ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ดูความสำคัญนะคะวันลอยกระทงตรงกับวันอะไรคะ เก่งมากนะคะวันศุกร์ค่ะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันที่19นะคะเดือนอะไรคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะเก่งมากค่ะ ข้อถัดมานะคะวันสิ้นปีค่ะเปิดปฏิทินดูเลยนะคะว่าวันสิ้นปีอยู่ในเดือนอะไร เจอกันหรือยังคะ คุณครูเจอแล้วนะคะอยู่ในเดือนธันวาคมค่ะ ดูความสำคัญนะคะวันสิ้นปีตรงกับวันอะไรคะ เก่งมากนะคะวันศุกร์ค่ะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันที่31นะคะชื่อเดือนค่ะเดือนอะไรคะ เดือนธันวาคมเก่งมากค่ะ บทเรียนจบแล้ว เจอกันใหม่บทเรียนหน้านะคะนักเรียน